วันนี้ 1 ตุลาคม 2568 ผมอยากให้ดูบรรยากาศการสอบนักธรรมสนามหลวง นักธรรมชั้นตรี โทเอก ประจำปีการศึกษา 2568 ครับ โดยมีหลวงตาสินทรัพย์จรณธัมโม หรือพระสิ้นคิด พุทธอุทยานที่พักสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ทรงเป็นประธานอุปถัมภ์และพระครูบรรหารอุบลคุณ เจ้าคณะอำเภอพิบูลมังสาหาร เจ้าอาวาสวัดป่าสนามชัย เป็นประธานอำนวยการจัดการสอบ ตั้งแต่วันที่ 1-4 ตุลาคม 2568 ณ วัดป่าสนามชัย ตำบลโพไซ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีครับ โดยผมอยากให้เห็นความเมตตาของพระครูบรรหารอุบลคุณ ที่ท่านทรงเมตตามาติวแนะนำข้อสอบให้ด้วยตัวท่านเอง ให้กับเหล่าบรรดาสามเณรและภิกษุสงฆ์ก่อนวันทำการสอบจริงครับ และนี่คือบรรยากาศในวันสอบจริง ซึ่งจะเห็นได้จากความตั้งใจ ความสามัคคีในหมู่พระสงฆ์และสามเณรที่ตั้งใจศึกษาพระธรรมคำสอนตามหลักพุทธศาสนาตามชั้นนักธรรมชั้นตรี นักธรรมชั้นโท และนักธรรมชั้นเอกสุดท้ายนี้ครับ ขอกราบขอบพระคุณความเมตตาอย่างหาที่สุดไม่ได้ ขององค์หลวงตาสินทรัพย์จรณธัมโม หรือพระสิ้นคิดประธานอุปถัมภ์และพระครูบรรหารอุบลคุณ ประธานอำนวยการจัดการสอบนักธรรมในครั้งนี้อีกครั้งด้วยนะครับ ศีล สมาธิ ปัญญา ครับ